สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่ฝนจะชวนทำเมนูข้าวทอดยำแหนม สูตรนี้รสชาติดีมาก แม่ฝนปรับให้ข้าวทอดมีความเปรี้ยวหน่อยๆ อร่อยกลมกล่อม กรอบนอกนุ่มใน สีสวย นำไปยำแหนม ปรุงเพิ่มแค่นิดหน่อยก็อร่อยมากๆแล้วค่ะ อยากรู้ว่าทำยังไง ไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ก็จะมีข้าวสวยตามด้วยหมูสับ แป้งทอดกรอบ น้ำสะอาด แหนมหมูเลือกแบบที่เปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดค่ะ ใบมะกรูดซอย ไข่ไก่ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา อัตราส่วนต่างๆ เดี๋ยวแม่ฝนจะแปะไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปคลุกข้าวทอดกันค่ะทุกคน เตรียมชามผสม นำข้าวสวยที่เราหุงสุกแล้ว แล้วก็รอให้เย็นตัวก่อนนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยพริกแกงเผ็ดประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ หมูสับ แล้วก็แหนมหมูค่ะ แหนมหมูเนี่ยแม่ฝนจะเลือกแบบที่เปรี้ยวหน่อยนะคะ จะทำให้ข้าวทอดของเรามีความเปรี้ยวนิดๆ เพิ่มรสชาติได้ดีมากๆเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลา หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลย สีสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครทานเผ็ดไม่ได้ สามารถปรับลดปริมาณของพริกแกงได้นะคะ พอคลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่ใบมะกรูดซอยลงไปค่ะ วันนี้แม่ฝนจะใช้ประมาณ ห้าถึงหก ใบเลยนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็สีสันให้ดูน่าทานมากขึ้น สามารถปรับปริมาณของใบมะกรูดตามชอบได้เลยค่ะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดี ต่อไปเราก็ปั้นให้เป็นก้อนได้เลย การปั้นข้าวทอดไม่ควรปั้นลูกใหญ่จนเกินไปนะคะ เพราะเวลานำไปทอดเนี่ยด้านในอาจจะไม่สุกได้ค่ะทุกคน พอปั้นได้ลูกประมาณนี้เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปจะไปเตรียมแป้งสำหรับการชุบข้าวทอดกันค่ะ แป้งที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ ตามด้วยไข่ไก่ วันนี้แม่ฝนใช้ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองค่ะ ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาดนะคะ ถ้าเป็นน้ำเย็นจะดีมากๆเลย ผสมให้เข้ากันได้ความหนืดของแป้งประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ต่อไปก็นำข้าวทอดที่เราปั้นเอาไว้ ใส่ลงไปในแป้งชุบให้ทั่วถึงกัน หลังจากนั้นก็นำไปทอดด้วยไฟกลางนะคะ รอให้แป้งเซ็ตตัวแล้วค่อยๆกลับให้สุกสม่ำเสมอกันค่ะทุกคนค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ จนกว่าข้าวทอดของเราจะได้ความสุกกริวตามที่เราพอใจ หลังจากนั้นเราก็จะเร่งไฟเป็นไฟแรงเพื่อไล่น้ำมันค่ะทุกคน พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะตักพักเอาไว้รอให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ สีสวยกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะทุกคน ได้ข้าวทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักพักเอาไว้ พอสะเด็ดน้ำมันแล้วก็เย็นตัวหน่อยเราก็จะไปยำแหนมกันแล้วค่ะ การยำแหนมส่วนผสมต่างๆเดี๋ยวแม่ฝนจะแปะไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ เตรียมชามผสมสำหรับคลุกข้าวทอดยำแหนมได้เลยค่ะ นำข้าวทอดที่เราทอดเอาไว้ใส่ลงไป บี้ๆลงไปหน่อยนะคะ คลิปนี้แม่ฝนจะใส่ประมาณสี่ลูกค่ะ ตามด้วยหนังหมูสุกซอย หอมแดงซอย ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งซอย ตามด้วยแหนมหมูค่ะ ใส่มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ บีๆหน่อยนะคะทุกคน หลังจากนั้นก็ใส่ขิงซอยลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยพริกป่น น้ำมะนาวนิดหน่อย เพราะว่าความเปรี้ยวจากข้าวทอดมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทราย ใครทานผงนัวจะใส่ลงไปด้วยก็ได้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็ชิมรสชาติ ถ้าอร่อยถูกใจแล้วก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตอนเสิร์ฟเราก็สามารถโรยด้วยถั่วลิสงคั่วลงไปอีก เพิ่มรสชาติให้อร่อยมากขึ้นนะคะ เพียงเท่านี้ก็ได้เมนูข้าวทอดยำแหนมอร่อยอร่อยแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดีแล้วก็มีประโยชน์ แม่ฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย